เหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลังหนังสือ3แถวเนื้อเงินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุปี 2560 นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติเหรียญมีร่องรอยการเก็บล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping เหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลังหนังสือ3แถวเนื้อเงินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุปี 2560 พุทธคุณวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับความศรัทธาสูงเพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมายโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงานเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลังหนังสือ3แถวเนื้อเงินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุปี 2560 คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจนเหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริงเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลังหนังสือ3แถวเนื้อเงินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุปี 2560 ผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลังหนังสือ3แถวเนื้อเงินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุปี 2560 ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาพุทธคุณที่เลื่องลือเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรก หลังหนังสือ3แถวเชื่อกันว่ามีพุทธคุณรอบด้านโดยเฉพาะคุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงเมตตามหานิยมทำให้ผู้บูชาเป็นที่รักใคร่เอ็นดูได้รับความช่วยเหลือเสริมบารมีและความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านหน้าที่การงานการเงินและครอบครัวเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ผู้สักการะบูชาเพราะเป็นวัตถุมงคลสายตรงจากองค์พระพุทธชินราชเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลังหนังสือ3แถวเนื้อเงินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุปี 2560 หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ www.amuletping.com หรือสแกน QR Code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป